สวัสดีครับวันนี้อยากจะพาทุกท่านมาอยู่กันที่ซอยโยธินพัฒนาหนึ่งนะครับผมนี่ครับเป็นที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่ผมรับมานะครับสำหรับซอยนี้ผมก็รับมาหลายแปลงเลยทีเดียวนะครับแปลงนี้ก็เป็นแปลงใหม่ที่เพิ่งรับมาเลยนะครับเนี่ยครับจะเป็นที่ดินขนาดหนึ่งร้อยตารางวานะครับแล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างนะครับเป็นอาคารนะครับผม หนึ่งอาคารใหญ่ๆนะครับนี่เดินมาดูด้านหลังนะครับผมโดยที่ดินนี้นะครับจะเป็นหน้ากว้างนะครับประมาณ สิบสอง เมตร แล้วก็ลึกประมาณ สามสิบ เมตรเลยรูปทรงสวยเลยทีเดียวนี่ฮะ อาคารนะครับผมที่อยู่เนี่ยครับก็มันเคยเป็นออฟฟิศนะครับผมแล้วก็เป็นเรือนรับรองนะครับนี่ค่อนข้างใหญ่เลยสามารถใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากทำเป็นออฟฟิศก็ทำได้เลยเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดมาซื้อแปลงนี้ไปนะครับนี่ครับแล้วก็ลองเดินดูเนี่ยครับก็มีสวนขนาดใหญ่เลยแล้วก็ที่จอดรถเนี่ยครับจอดได้เท่าที่ผมเอาเข้ามาจอดเดี๋ยวก็จอดได้ประมาณสี่คันสบายๆนะครับนี่ครับตัวอาคารนะครับก็มีการแบ่งสัดแบ่งส่วนเรียบร้อยเลยนะครับผมนี่ฮะ มีห้องครัวด้วยนะครับผมนี่ฮะแล้วก็มองไปก็เป็นตัว ห้องโถงกว้างๆนะครับใช้ประโยชน์ได้หลากหลายมากแล้วก็ด้านหลังก็มีอีกห้องหนึ่งนะครับนี่ครับผม สามารถที่จะใช้เป็นห้อง function room หรือว่าห้องอื่นๆได้นะครับผมนี่ครับเดินออกมาด้านนอกนะครับก็มีศาลานะครับมีอะไรถนนนะครับด้านหน้าที่ติดกับตัวที่ดินเราก็กว้างประมาณสี่เมตรกว่านะครับผมแล้วก็พื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่สีเหลืองยอสี่นะครับนี่ฮะเดินมาดูข้างในกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับบรรยากาศดีมากๆเลยครับแล้วก็ค่อนข้างเป็นส่วนตัวเลยแล้วก็สถานที่ตั้งเนี่ยถ้าใครชินกับโซนโยธินพัฒนาเลียบทางด่วนเนี่ยมันอยู่ใกล้เซ็นทรัลอีสต์วิลล์มากมีโรงเรียนนานาชาติเยอะเช่นโรงเรียนนานาชาติรีเจนท์ก็อยู่แค่สองกิโลนะครับผมสถานีรถไฟฟ้าบางกะปิก็อยู่ใกล้มากประมาณห้ากิโลเท่านั้นนะครับแล้วก็เนี่ยครับห้องน้ำนะครับและอยากจะบอกว่าโซนนี้เป็นโซนที่ developer นะครับทั้งรายใหญ่รายเล็กเนี่ยนะครับผม ดูเพื่อหาซื้อเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็มีโครงการบ้านระดับ หลายสิบล้านและเป็นร้อยล้านบาทนะครับทั้งจาก developer รายย่อยและรายใหญ่เนี่ยอยู่ในโซนนี้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับผม เนี่ยครับที่ดินนะครับโอ้โหสวยงามมากๆเลยรูปแปลงก็สวยมากๆเลยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจที่ดินนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่น่าอยู่นานแน่นอนเพราะว่าแปลงก่อนที่ผมรับมาก็อยู่ไม่ถึงเดือนนะครับก็ขายไปแล้วนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับเรื่องราคาถ้าเข้ามาดูแล้วคุยกันได้ครับสวัสดีครับ